ไปคุณปัทมาพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปัทมาพรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องของขอเงิน
ปัทมาพรพูดค่ะ
เชิญเลยครับถามเรื่องใด
ค่ะ
จะสอบถามเรื่องเงินไปขอเงินคืน จากสำนักงานที่ดินนครนายก แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้คืน ตอนเนี้ย คือทำสัญญา ซื้อขายเป็นลักษณะของเป็นนายหน้าอยู่
อื
อืม
ม
คุณมีอาชีพเป็นนายหน้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วไปขอเงินคืน
แล้วทำเรื่องขอคืนตั้งแต่เดือนตุลาปี65
ครับ
ทางสำนักงานที่ดินอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มีเช็คออกมาวางที่ออมสินวันที่9แล้วก็เลื่อนมาตลอด ไม่มีเงินเข้าบัญชี ครั้งล่าสุด
อืม
วันที่12พฤศจิกา2566
อืม
ก็ยังไม่มีเงินเข้าอยากขอคำตอบจากสำนักงาน
12 พฤศจิกายน 65 ไหมคะ อืม
อืม เป็นเช็คของธนาคารเช็คของธนาคารออมสินเหรอ
ที่ดิน ตอนแรกบอกว่าเป็นเช็คของธนาคารออมสินซึ่งเจ้าหน้าที่เป็นผู้เอาไปวาง โดยที่ไม่เห็นหน้าเช็ค
เอาอย่างนี้เอางี้ คุณปัตตพรตมาพรครับ คุณม
ค่ะ
ีเงินที่จะเรียกจากธนาคารเรียกจากสำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกอยู่จำนวนหนึ่งแล้วที่ดินก็จ่ายเงินจ่ายเช็คให้คุณแล้วคุณก็เอาเช็คนั้นไปขึ้นเงินกับธนาคารออมสินใช่ไหมเป็นเช็คธนาคารออมสินเนาะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะแค่ให้เราเซ็นรับและเจ้าหน้าที่ธนาคารเอาไปวางกับธนาคารค่ะแล้วเพื่อให้ธนาคารแคชเช็คเข้ามาที่บัญชีของนายหน้าค่ะคือปัทมาพรค่ะ
อื ม
อื
มันเป็นขั้นตอนที่
ม
อืม
อืม
คือให้เราเซ็นแล้วเขาก็จะไปขึ้นเงินแล้วโอนไปให้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแทนที่จะให้เช็คคุณไปขึ้นเองก็ไม่แค่ให้คุณแค่เซ็นเช็ค
อืม อ่าเซ็นก่อน
ไม่
แล้วเขาก็เอาเช็คนั้นเหมือนกับว่าจะไปขึ้นเงินแล้วโอนเงินให้
ใช่ค่ะ
เข้าบัญชีนายหน้าแล้วคุ
อืม
ใช่ค่ะ
ณรู้ได้ยังไงว่าเงินมันไม่ได้เนี่ยคุณรู้ได้ยังไงนายหน้าบอกหรือว่าใครบอก
คือติดตามทวงถามเงินมันไม่เข้าค่ะ
ถาม ถามใคร
เช็คกับธนาคารแล้ว แล้วก็ไปดึงเช็คกลับมา
เดี๋ยวที่เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิคุณปัทมาพรนะผมสงสัยอยู่มีข้ออันควรสงสัยอยู่ว่า
อืม
ค่ะ
ปัญหาที่เงินไม่เข้าบัญชีเนี่ยนะไม่เข้าบัญชีคุณเนี่ยเพราะว่ามันต้องถูกโอนมาจากบัญชีนายหน้าเข้าบัญชีคุณใช่ป่ะไม่ใช่มาจาก
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นเงินที่ทำการซื้อขาย
คุณปัทมาพร
คือผู้ซื้อเนี่ย
คุณปัทมาพร
ค่ะ
อืม
อันนั้นเข้าใจแล้วถ้าคุณจะได้เงินเนี่ยใครจะต้องโอนเงินให้คุณตอบตรงนี้ครับ
ค่ะ
สำนักงานที่ดินค่ะ
ที่ดินไม่ใช่นายหน้าจะโอนใช่ไหมครับที่ดินต้องเป็นคนโอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าขอเงินคืนจากสำนักงานที่ดินค่ะ
อืม โอเค
จะด้วยขั้นตอนกระบวนการเนาะ
คืออันนี้ผมฟังแล้วมันก็แปลกๆนะมันเป็นเรื่องที่
อืม
ทำไมที่ดินไม่จ่ายเช็คให้คุณหนึ่งจ่ายเช็คเงินสดให้คุณหรือสองถ้าเช็คสั่งจ่ายก็ไปขึ้นเงินก็ไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
เพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เช็คที่คุณเซ็นเนี่ยเป็นเช็คของสำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกถูกไหม ถูกไหมครับ
ไม่เห็นตัวเช็คค่ะ มีแต่กระดาษ A4 มาให้เซ็นรับว่าเซ็นรับเช็ค
อ้าว
มันก็ไม่ได้เป็นเช็คสิถ้างั้นถูกต้องไหมเออ
คุณไปเซ็นอะไรล่ะถ้าอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้คุณปัทมาพร
ค่ะ
อืม
ครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วนะฟังดูแล้วผมก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีประสบการณ์แต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกและงง
อืม
คุณไปติดต่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำหนังสือทวงถามไปครับ
ติดต่อแล้วทวงถามแล้วไม่ได้เรื่องค่ะ
พร้อมส่ง
ก็เลยโทรมาหาคุณถนอม
คำว่าไม่ได้เรื่องคือยังไงคะ
ครั้งล่าสุดวันที่
ใครตอบคุณน่ะ
12 พฤษภาคม
ใครตอบคุณอย่างนั้น
วันที่ 12 พฤษภาคมก็เซ็นรับมาอีกครั้งหนึ่ง
เซ็นรับอีกแล้ว
แต่ก็ไม่เห็นตัวเช็ค
ล่าสุด
คือประเด็นคือก่อนที่คุณพี่จะเซ็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่การเงินค่ะ
อันนี้
คือเวลา
ค่ะ
ที่ดินจังหวัดนครนายกใช่ไหมครับ
อำเภอเมืองนครนายกค่ะ อยากให้คุณถนอมติดตามให้หน่อยค่ะ
นั่นแหละที่ เป็นเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
7 ล้านกว่าค่ะ
โอ้
เงินเยอะมากเลยอืม
เงินเยอะนะ 7 ล้านกว่าบาทนะ เอาอย่างนี้ครับคุณอย่าใช้ผมง่ายๆงั้นไม่ได้เพราะมันมี
ค่ะ
อืม
ส่วนได้เสียเงินมันเยอะ คุณปัทมาพรคุณทำหนังสือก่อนทำหนังสือนะทำเป็นลาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลักษณ์อักษรนะ
ค่ะ
พี่ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถึงเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกนะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเพราะอยู่ที่อำเภอเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทำหนังสือนะครับทวงถามนะครับแล้วก็ระบุรายละเอียดไปเป็นลายลักษณ์อักษรถึงเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณเซ็นแล้วก็ไปยื่นเอกสารที่สำนักงานพอเขา
อืม
ค่ะ
รับเอกสารคุณปั๊บเนี่ยขอให้ปั๊มหลักฐานและคุณเก็บไว้ใบหนึ่งแล้วก็รอเลย
ค่ะ
นะครับนะขอให้คำตอบภายในกี่วันถ้าเขาไม่ให้คำตอบคุณเนี่ยนะครับคุณจะใช้สิทธิทางศาลปกครองได้แต่คุณไปทำอย่างนี้ก่อนพอคุณทำอย่างนี้เสร็จปั๊บคุณส่งถ่ายสำเนาอ่ะใช้มือถือแล้วก็ส่งเข้ามาทาง Facebook ผมนะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยส่งให้ทาง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครได้ตรวจสอบเรื่องนี้อีกทีแต่คุณต้องทำตรงนี้ให้ผมก่อน
ค่ะ อืมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อย่าอยู่แล้วให้ผมไปตามเรื่องให้คุณนะผมไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยอันนี้มันจะไม่ได้คุณไปทำหนังสือแล้วคุณไปยื่นช่องทางปกติคุณไปยื่นเสร็จปั๊บเนี่ยนะคุณก็ถ่ายมือถือเอามือถือถ่ายแล้วก็ส่งมาทาง
ใช่ค่ะ
Facebook ผมจะให้เจ้าหน้าที่ผมติดต่อไปที่เจ้าพนักงานที่ดินช่วยตรวจสอบตามเรื่องนี้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่
นะคะ
ค่ะ
นะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งคุณโทรไปที่ 021415555
0241
1415555
ค่ะ call center
ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินนะครับอันนี้เขาจะให้คำตอบคุณเหมือนกันในเหตุควรสงสัย
ค่ะ
อันนี้ผมก็แปลกใจมากผมอยากทราบอยากตามเหมือนกัน
041อะไรนะคะ
1415555 ครับ
021415 3ตัวนะคะ
4 ตัวครับ
4ตัวค่ะ
ค่ะจะได้เป็น
โอเคนะเอาไปทำตามนั้นก่อนนะครับ
9 ตัวเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ